วัสดีค่ะกลับมาพบกับโค้ชแพตตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะโค้ชแพตตี้มีเคล็ดลับดีๆ มาบอกนะคะในต้นปี 2565 สำหรับมนุษย์เงินเดือน คนทำงาน หรือแม้แต่กระทั่งการใช้ชีวิตของเราในปัจจุบันนะคะ ก็ต้องบอกว่าสภาพเศรษฐกิจนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงไป สังคมมีการเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นแล้วสิ่งที่อะไรนะคะ ที่จะสามารถทำให้เรานั้นเป็นมงคลนะคะ หรือมีแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีนะคะ ในช่องของโค้ชแพตตี้นะคะ ก็ยินดีที่จะบอกเคล็ดลับดีๆกันค่ะ วันนี้ค่ะโค้ชมีเรื่องราวนะคะ ใกล้ตัวง่ายๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะคะ ในเรื่องของการใช้กระเป๋าสตางค์หรือกระเป๋านะคะที่เราจะไปทำงานนะคะ คือจริงๆแล้วว่าโค้ชเคยโค้ชชีวิตนะคะ ให้กับหลายๆท่านนะแล้วก็พูดเสมอเลยว่ากระเป๋าเนี่ยมีอยู่2ส่วนค่ะ ส่วนแรกเลยนะคะก็คือกระเป๋านะคะที่เป็นกระเป๋าถือ หรือกระเป๋าอะค่ะที่เรานั้นนะคะใช้ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสะพาย แต่ผู้ชายก็อาจจะเป็นเป้ใช่ไหมคะหรืออาจจะมีขนาดที่แตกต่างกันอย่างโค้ชเนี่ยก็จะมีกระเป๋าหลายไซส์เนื่องจากว่าในการใช้ในการใส่อุปกรณ์เนี่ยก็จะมีการใส่อุปกรณ์ในแต่ละวันหรือแต่ละธุรกิจกิจการนะคะกิจกรรมที่เราไปทำไม่เหมือนกันเลยโดยทั่วๆไปแล้วค่ะโค้ชจะเชื่อในเรื่องของความสะอาดของกระเป๋านะเพราะว่าบางคนนะคะกระเป๋าสวยงามมากค่ะแต่ว่าข้างในเนี่ยสกปรกรกรุงรังอันนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะอย่างกระเป๋าใบนี้นะคะที่โค้ชเอาตัวอย่างมาให้ดูนั่นก็คือสีสันของกระเป๋าเนี่ยนะคะสีเนี่ยบางคนอาจจะเล่นด้วยค่ะว่าให้ถูกโฉลกกับตัวเองกับตัวเราหรือบางคนอาจจะไปอ่านในอินเทอร์เน็ต หรือ search Google นะคะแล้วก็บอกว่าสีนี้ควรใช้สีนี้ไม่ควรใช้อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณค่ะในศาสตร์ของโค้ชโค้ชเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเราต้องรู้สึกว่ากระเป๋าสวยแล้วเราอยากใช้เพราะว่าจิตมันเป็นสิ่งที่ดึงดูดสำคัญมากๆเลยแล้วถ้าเรามั่นใจในตัวเองนะคะมันก็จะทำให้เรานั้นเพิ่มความมั่นใจไปอีกค่ะกระเป๋าค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะเมื่อเราเห็นภาพภายนอกนะคะสวยถูกใจเรานะคะการใช้งานก็สำคัญค่ะซิปนะคะหรือแม้แต่กระทั่งการใช้งานในเรื่องของอะไหล่ต่างๆเราก็ต้องตรวจสอบค่ะว่ามันอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้หรือไม่เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะถ้ามันแตกหักหรือผุพังหรือมันค่อนข้างที่จะชำรุดแล้วเราต้องเปลี่ยนค่ะส่วนที่2เลยก็คือเรื่องความสะอาดภายในนะคะหลายๆคนเดี๋ยวโอ้โหพกอะไรก็ไม่รู้นะเยอะแยะมากมายนะไม่คัดกรองเลยว่าอะไรควรที่จะใส่ในกระเป๋าอะไรที่จะไม่ควรใส่ดังนั้นก็ต้องไปจัดระเบียบให้เรียบร้อยค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ใช้กระเป๋านะคะในมุมของการที่จะไปทำธุระแต่บางคนจะไม่ติดค่ะบางคนเนี่ยจะชอบใช้กระเป๋าที่เรียกว่ากระเป๋าสตางค์เนื่องจากว่าอะไรคะกระเป๋าสตางค์เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ใส่เงินนะคะใส่บัตรเครดิตนะคะหรือบัตรต่างๆนะคะที่เราเป็นสมาชิกใช่ไหมดังนั้นแล้วบางคนก็อาจจะพกแต่กระเป๋าสตางค์โดยเฉพาะผู้ชายใช่ไหมคะจะไม่ได้ค่อยพกกระเป๋าถือเหมือนผู้หญิงสักเท่าไหร่ดังนั้นแล้วกระเป๋าสตางค์ค่ะอันดับแรกเลยนะคะโค้ชเนี่ยนะคะพยายามจะบอกลูกศิษย์ลูกหาตลอดเวลาว่าเฮ้ยควรจะเป็น กระเป๋าประเภทที่มีซิปแล้วปิดโดยรอบ หรือค่อนข้างมิดชิด เพราะอะไร เพราะว่าเงินทองจะได้ไม่รั่วไหลค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยกระเป๋านะคะ นอกจากเราจะรู้สึกได้แล้วค่ะว่ามันสวย มันอยากใช้ มันน่าใช้แล้ว เช่นเดียวกับกฎการใช้กระเป๋าใหญ่หรือกระเป๋าสะพายเลย นั่นคือภายในจะต้องจัดเรียงให้สวยงามและสะอาดสะอ้านค่ะ เพราะว่าอะไรคะ ต่อให้คุณมีกระเป๋าที่ดี แต่ข้างในสกปรกรกรุงรัง อันนี้ก็หมายถึงชีวิตที่ความยุ่งเหยิงได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วด้านในค่ะ เราควรจัดเรียงให้เรียบร้อยนะคะ บัตรอยู่กับบัตร บัตรประชาชนหรือสิ่งที่แสดง ID number หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ก็อยู่ในหมวดหมู่ประเภทเดียวกัน แต่โค้ชจะมีเคล็ดลับค่ะ คือเรานะคะจะไม่ใส่นะคะ บัตรที่เหมือนกับเป็นส่วนลดอะเพราะมันจะเหมือนเป็นการเรียกให้เราใช้เงินใช่ไหมหรือบัตรที่มันจะเร่งพลังงานในการใช้เงินของเรา เพราะว่ากระเป๋าเรียกทรัพย์เนี่ยมันต้องเก็บทรัพย์ด้วยไม่ใช่ว่าหามาได้แล้วใช้อย่างเดียวนะ มันต้องรู้จักเก็บด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วส่วนสำคัญที่สุดนะคะของกระเป๋าสตางค์เลยนะคะ ในปี 2565 นะคะ ที่ทุกคนควรที่จะมีติดเอาไว้นั่นก็คือกระเป๋าที่เป็นรูปทรงนะคะ ที่เรารู้สึกว่ามันมีความทันสมัย มันมีความสวยงามนะคะ สีเขียว สีทอง สีน้ำตาล สีแดง สีน้ำเงินใช้ได้หมดค่ะ หรือจะเป็นสีดำเพื่อเสริมอำนาจบารมีของเราก็ได้ แต่ถ้าใครนะคะที่รู้สึกว่าฉันน่ะไม่ถูกโฉลกกับสีนี้เลย ก็ไม่ต้องไปใช้ค่ะ เอาสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจไปกับมันใช้คำนี้นะคะว่ามีความมั่นใจไปกับมันค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ กระเป๋าเนี่ยหลายๆคนนะคะ เป็นยุคดิจิตอลแล้ว ชอบโอนเงินผ่านแอปใช่ไหมจนบางทีกระเป๋าเนี่ยไม่มีตังค์ติดเลยค่ะโค้ชค่ะ ดังนั้นแล้วโค้ชจะบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ใส่แบงค์นะคะ ให้ครบทุกสีค่ะไม่ว่าจะเป็นแบงค์พันแบงค์500แบงค์ร้อยแบงค์50แบงค์20หรือขั้นต่ำเลยนะคะ ควรจะมีแบงค์ร้อยแบงค์50แบงค์20นะคะ พับใส่ติดกระเป๋าเอาไว้ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าสีเหล่านี้ค่ะมันจะเป็นการดึงดูดทรัพย์ไปในตัวด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะในการที่เรานะคะจะใส่แบงค์นะคะโค้ชมีเคล็ดลับด้วยค่ะ เราควรจะใส่แบงค์คว่ำไปแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ คว่ำไปแบบนี้นะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการใส่แบงค์คว่ำไปแบบนี้มันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยจะมีเงินเข้ากระเป๋ามาตลอดเวลา แต่อย่าลืมค่ะการใช้งานของกระเป๋านะคะ ถ้ามันชำรุดหรือว่ามันสกปรกก็เอามันไปสปาไปทำความสะอาดบ้างนะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ รักเงินค่ะ เมื่อเข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะมากจะน้อยขอบคุณเขาค่ะ ที่เขาเข้ามาให้เรานะคะ ได้ใช้จ่ายเข้ามาประทังชีวิตของเรา แล้วเข้ามาเลี้ยงดูชีวิตของเรานะคะ ให้มีความสุข อย่าลืมนะคะ เรารักอะไรเราตอบแทนเราขอบคุณสิ่งนั้นก็จะขอบคุณเราค่ะ ขอทุกคนรับทรัพย์ปังๆ